Cannot pass into the endless wastes enslaved. Your bonding.
I am beaten, left to rot among the ruins of the past. There are others here, slaves, bandits and cannibals, exiles from lands I've never heard of.
Oh my god man
Some of them try to scrape a life from the wasteland, scrabbling in the rocks and sand for their own place.
อันนี้ เล่นแบบว่า ไม่ได้เปิดภาพที่ มัน
I cannot go on.
นั่นนะฮะ
The life that I left behind haunts me.
เดี๋ยว Channel บิน
The sun on the glittering spires of Belverus is forever denied me. The smell of my daughter's hair.
โอเค เก็บไป
I will pass the ghost fence, and this cursed land will finally end me. To whoever reads this note, I leave the last of my water
ทำอะไรเป็นบ้างเนี่ยมึง เนี่ย นี่เสียงเราเหรอเนี่ยโคตรน่ากลัวเลย
and this message.
ดู <laughs> ดูหน้าด้วยฮะไม่ได้มาเล่นๆบอกเลย
Stranger, you have my pity. You do not know how cursed you truly are.
แถวนี้เหมือนว่าเป็นเขตประหารหรืออะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยแม่งมีคนตายเต็มเลยเป็นกระดูกเลยมี stamina ลดมาเก็บของ The fuck เราจะเล่นแบบว่องไวนะฮะ ตอนนี้เราได้หินมาสิบหกเป้าหมายแรกเราคราฟอะไรดี ขอดู เอ่อ มีเอ้ย level up strength ก่อนเลยแล้วกันนะ เผื่อบวก learn recipe เราจะต้องมาอัพอะไรที่มันสู้ได้หน่อยนี่ไง Mercenary Apprentice Craftman เอ้า craft ไม่ได้หรือนี่ แล้ว Apprentice Craftman นี่ เราจะได้ยังไงอะชิบหายแล้ว Coyote of Mitra โอเคงั้นเก็บหินไปก่อนแล้วกันนะ ยังไม่รู้อะไรมากนะ เล่น มันคือเสียงของตัวอะไรกันโอ้ดูสะพานซ้ายขวาร้ายซ้ายดีฮะ ซ้ายแล้วกันตามทางเลย เก็บมา เก็บมา ทำอะไรได้บ้างตอนนี้ เราใกล้จะหิวน้ำแล้วครับ อาหารก็เช่นกัน Branch ต้องเก็บกิ่งไม้เยอะๆ เราต้องรีบหากิ่งไม้นะครับ เพราะว่ากิ่งไม้เนี่ย จะเอาไปใช้ในการคราฟสิ่งต่างๆ เฮ้ย เชี่ยตัวอะไรวะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน กูกำลังเก็บอยู่ เดี๋ยวก่อนนะมึง เดี๋ยวก่อนนะมึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันขู่ มันขู่ แค่ขู่ มันแค่ขู่ มันแค่ขู่ โอเค ใจเย็นนะ เราจะค่อยๆไป คราฟอะไรได้อีกในทีนี้ Well up คราฟนี้เราได้อะไรวะ Recipe ตอนนี้อยากได้ธนู หรือไม่ก็ อันนี้มากเลย Mercenary เนี่ย ไอขวานหิน ดาบหิน Hunting Bow โห เลเวลห้าเลยครับ พี่น้อง แต่ต้องอีกยาวไกล เอาเป็นว่าเราจะเดินเก็บของจนกว่า level up แล้วกันนะ ใช้เยอะๆ Branch Plant Fiber ใช้ในการทำชุด เออ เก็บมา เก็บมา เออ เสียงมันช่างโหยหวนอะไรอย่างนี้ เราจะเอายังไงกับมันดี แต่ตอนนี้คาดว่าเราคง แค่โดนมดกัดคงตายแล้วมั้งเนี่ย เก็บของก่อน level up อีกแล้วนะครับ อัพอะไรดีเอ่ย เกี่ยวกับอาหารนะฮะ Survivor งั้นเอา Survivor มา ธนูเราทำยังไม่ได้นะครับ อันนี้ เลเวลสองอยู่เลย อยากได้ธนูมากเลย ครับธนูทีเดียวเลยดีกว่า โอ้ไม้มันเยอะ เก็บมา เยี่ยม เด็ดกิ่งมาทั้งกิ่ง มาปรับเติร์ดได้นะครับผม เลื่อนสคอร์เมาส์ ถ้ายืนเก็บดูได้ <laughs> โอเค ไปข้างหน้าเลยแล้วกันนะ เฮ้ย ตรงนั้นมี โอ้ ต่อยต่อย ข้างหน้ามีป่านะฮะ level up อีกแล้ว Recipe ต้อง unlock อันนี้ก่อนเหรอ Apprentice Craftsman เนี่ย เข้ามา unlock อันนี้ ลองก่อนแล้วกันนะ โอเค กลายเป็นเวลสอง จริงด้วย อันนี้ require Apprentice Craftsman สงสัยต้องเป็นเลเวลห้า ถึงจะ craft Archer ได้ โห ยาวๆครับผม เย่ เราเจอป่าแล้ว กูจะเอายังไงกับชีวิตกูดีเนี่ย เก็บไปก้อนหินน่ะ ทำงานเยี่ยงทาสนะครับ เชี่ยตัวอะไรหัวเราะวะ เฮ้ย โดนปะเนี่ย นึกว่าหนาม ใจหมด ต้องมีอุปกรณ์มาทำการตัด หมายว่าตอนนี้เรา แผ่นไฟเบอร์ กางเกงหรือเสื้อก่อนดี เสื้อแล้วกันนะ มา เสื้อเสร็จแล้วก็อะไรต่อ ขวานนะ อ่า อุปกรณ์จำเป็น pickaxe โอเค รอให้มันคราฟไป ในขณะนี้เราก็สำรวจไป เก็บมา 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 ยังคราฟไม่เสร็จเลย เรามีเสื้อแล้ว โอ้ ยอดเยี่ยม กดอะไรทำอะไร อ๋อ นี่ ทวนนั่ง มีตัวอะไรไหมเนี่ย ยังไม่เห็นตัวอะไรเลยนะเนี่ย แปลกจัง เซิร์ฟนี้ไม่มีตัวอะไรเลยเหรอ อ๋อ นั่นไง นั่นไง ข้างบนนั่นน่ะ เดี๋ยวเราจะทดลอง harvest กันเนี่ย อ๋อ นี่ไงได้ไม้แล้ว โอ้ ตัดไม้สะใจมาก ลืมไป เฮ้ย น้ำจะหมดแล้ว โดดอย่างนี้ตายไหมเนี่ย ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า โอ้ my god นี่ไง หิวน้ำแล้วไงล่ะครับ โอ้ย ตัวอะไรวะน่ะ เออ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 กูรีบไปละ เลือดลดกูยอม รีบไป รีบไป เลือดลดเรื่อยๆแล้ว โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ เฮ้ย ลืมไปมีกระบอกน้ำสำรอง เฮ้ย bandit bandit ตามมาไหมเนี่ย ชิบหายแล้วครับ เดินเพลิน หิวน้ำ โหค่อยชั่ว อุ้ยตาม อุ้ยเหี้ยจระเข้ ไอ้เหี้ยตายเลย What the fuck man ตกใจ You are best to save your respawn location โอ้ยเหี้ยดูจระเข้กัดดิ เหี้ยเข้มึงกัดกูซ้ำอีกอะ โอ้ยเหี้ยตายเลย You were killed by crocodile โหเสียคนเลยมึง อุ้ยอ๋อมี map นะเนี่ย โอ้โหกูก็โง่ตั้งนานกด M ดู map ได้ โห map ใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย เฉยแล้วกูเสียเวลาค้าไปทำไมนาน status หายไหมเนี่ย status ไม่หายนะครับ เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียว หายปะวะ ตกลงไม่รู้อ่ะ แต่เลเวลยังอยู่ ปะ ตายห่าเลยครับผม ต่อยกวางแล้วกันนะตอนนี้ มันเชื่ออะไรไม่ได้แล้ว กวางกูเป็นอาหารมือแรกให้กูเหอะขอร้อง อืม ไปไหน กวาง เออ ชิบหาย ช่างมัน เร็วเกินกว่าเราจะตามได้นะ ทำไมชีวิตกูแม่ง รันทดงี้วะ จระเข้แดกตายเมื่อกี้ กลับไปเอาของได้ไหมเนี่ย ตายตรงไหนก็ไม่รู้ ไม่ได้ดูแมปด้วย ตรงนี้น่าจะไกลนะเนี่ย ดูไม่คุ้นตาเลยอะ ครับ อะไรดีเอ่ย ยังแล้วกัน โอเค กูรู้แล้ว เดี๋ยวไปหาน้ำก่อนตอนแรก ตัวอะไรเนี่ย อย่ามายุ่งกับผม มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วโว้ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาวะไม่เอาวะ ต่อยต้นไม้ได้เฮ้ยตกตกตกใจตกใจ เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ชิบหายแล้วโอ้ยเหี้ยค้างโอ้ยโอ้ยโอ้ย กระต่าย โอ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยมึงจะตั้งการ์ดทำไมอะวิ่งหนีดิ โอ้ย warp warp ไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ warp อะ เซิร์ฟเวอร์เอาแล้วฮะ โอ้ยเยอะเนี่ยเยอะเนี่ยโอ้ frame rate drop เลยอะ กินน้ำก่อนแล้วกันนะ ตายตรงไหนวะ โอ้ยโจรแม่งตามมาฆ่าอีก stamina หมดแล้ว ใจเย็นเพื่อน
Gods take you.
เฮ้ยใจเย็นดิเฮียโอ้โหมึงทำร้ายคนไม่มีอาวุธเลยเหรอ ใจเย็นดิ เฮ้ย โอ้ยมึงสู้กับมันไปมึงสู้กับมันไป โอ้ยเฮียโจรทุกที่เลยสัตว์ โอ้โหมึงจะปล้นกูขนาดนั้นเลยเหรอมึงมีกูมีอะไรให้ปล้นเนี่ยฮะ เต่าช่วยกูด้วยเต่า กูแล้วต้องจุกต้องจุก ต้องจุก นี่ต้องจุกต้องจุก โอ้ยเชี่ยเอ้ยกูคนเดียวนี่มึงลุมกันเป็นสิบ
The wrong fight.
อู้หลบได้เว้ย เอาตีกันเองแล้วปีศาจฆ่ามันดิ รอดยัง เชี่ยตามอีก stamina กูหมดแล้วหมดอีกเอ้ยอุ้ยเชี่ยเอ้ยหลบได้ เอามันปีศาจฆ่ามัน โอ้ยกูเริ่มแหลกแล้วกูเริ่มแหลก ตัวเฮียอะไรเยอะโอ้ยเฮียนี่คนปะเนี่ย มีชื่อขึ้นเลยอ๋อไม่ใช่ บอทบอท โอ้ยโดนไปดอกหนึ่ง ตายแล้วกูกูตายแน่ๆ
Gods take you.
ไม่โดนหรอก โอ้โหเหี้ยข้างหลัง ไปแล้วไปแล้วโอ้ยวิ่งวิ่งปื๊ดวิ่งป๋อเลย อ่าเหนื่อย เฉยพวกมึงแม่งเถื่อนว่ะแถวนี้แม่งเถื่อนว่ะเฮ้ยไข่อะไรเนี่ยขโมยแม่งเลย มีตัวอะไรฆ่ากูปะเนี่ย ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับวินาทีนี้ หลบเข้าป่า ยังตามกูมาอีกเหรอมึงดมกลิ่นกูไงวะเนี่ย หายแล้วเพื่อน เชี่ยเอ้ยซอมบี้เอ้ยไม่ใช่ซอมบี้ดิตัวอะไรไม่รู้ คล้ายๆซอมบี้เรียกซอมบี้แม่ง กูหมุนวนเนี่ยแหละมาดิ เราต้องรอให้มันตีกันแล้วแหละ มีสองตัว จัดการมันดิเพื่อน อุ้ยเฉยรอผิด บวกมันตีมันตีมันเนี่ย ตีคนเนี่ย โอ้ยเฮ้ย ชีวิตนี้ จะรอดไหมเนี่ย มึงให้กูได้ตั้งหลักพักพิงมั้งเหอะ เก็บแม่งไว้ไข่ รอ stamina เต็มก่อนนะ วิ่งแม่ง ไปแล้ว วืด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  สับตีนแตกครับงานนี้ <sighs> เกือบตายครับพี่น้อง ถือว่าโชคดีไปฮะวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาเอาคืนทีหลัง เชี่ยนี่แม่งตามอยู่ว่ะ เฮ้ย ทางนี้คุ้นๆ มีคุณไม่รู้ละ ไปก่อนละ พักเหนื่อย พักเหนื่อย โห แม่งยังตามอยู่ฮะ แม่งดมกลิ่นนะ กูคราฟดาบได้เมื่อไหร่นะพวกมึงตาย กูบอกเลย เอาขวานมาสู้ก่อนนะ เฮ้ย อ๋อ เลือดเราเพิ่มอยู่นะ มีเจนอยู่ เฮ้ย บอทแม่งโง่ว่ะ ตีหินไว้ดิมึง หาขวานมาแล้ว มึงมา มาเลย ยังไง มึงยังไงครับพี่น้อง มึงยังไง มึงยังไง ไปแล้วตัวแรกฮะ ศพแรกของกู เฮ้ย เอาเนื้อมันได้ด้วย กระดูก หนัง เรารอเจนเลือดก่อนดีไหม เมื่อกี้มันเจนเลือดยังไงวะ ทำไมจู่ๆเลือดเต็ม อยู่เฉยๆนะฮะ เลือดเจน เยี่ยม นี่อะไร เราได้แล้วใช่ไหม ยัง ยังอีกเหรอ เนี่ยเวลสอง อันนี้ยังงงกับการปลดอยู่นะฮะ ต้องปลดล็อกยังไงบ้าง แต่ดาบนี้น่าจะแรงกว่าขวาน โอเค ปลดล็อกมา ใช้ทวาย ทวายนี่หาไงวะเนี่ย สโตน พวกนี้มีหมดแล้วนะ ขาดไอ้ทวายอะไรสักอย่าง เราต้องสับพวกหญ้าปะวะ เปลือกอะไรปะวะ มันเป็นเปลือกของอะไรวะ ไม่ใช่ branch ไป ซีด เก็บมาให้หมดเลย มาเด็ดมา กูต้องไม่ตายเว้ย ตอนนี้กูต้องไม่ตาย กูบอกเลย นี่ไงทวายมันต้องคราฟเอา กูเก็ตละ คราฟสิบ มันใช้เท่าไหร่ ใช้สิบ กูคราฟสิบ เรามี pickaxe ละตอนนี้ ผมเกงด้วยไหม plant fiber เราจะไม่พอแล้วนะ ไม่พอครับ ด้านไหนทวายที่เราได้มา ผ้าหนัง wood เมื่อกี้เรา craft ทวายจริงป่ะเนี่ย A small length of อยู่ไหนวะ ตายแล้ว มาสายเซ้งนะฮะ strength อย่างเดียว เมื่อกี้กูครับ อ๋อ นี่ไงเตียงเกิด ชิบหาย เดี๋ยวตอนนี้หิวอะไรไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟเบอร์มา เตียงเกิด คราฟไว้ก่อนเลย แล้วทวายเมื่อกี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย คราฟดาบเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยคราฟทวายแล้วหายว่ะ งงเลยครับผม ครับแล้วมันไปอยู่ไหนวะ หล่นพื้นวะเนี่ย เชี่ยงง อ๋อ อยู่นี่ ขึ้นไป มียังไม่พอ โอเค เก็บไฟเบอร์มาอีก เรานอนพื้นที่กากๆก่อนนะฮะตอนนี้ นอนพื้นที่กากๆก่อนนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า ยังเล่นไม่เป็นเท่าไหร่นะ ยังสร้างบงสร้างบ้านไม่เป็น เดี๋ยวเราเอาเตียงไปวางที่ตามโขดหินแล้วกันนะ เก็บมาให้หมดครับ plant fiber ของมีประโยชน์ Shelter รู้สึกว่าจะเริ่มมืดแล้วเนี่ย มืดทีเดียวก็คงจะชิบหายแล้ว ก้อนหินมา โอเคเราครับทวายเพิ่มให้ครบสิบ ประมาณนี้ละมั้ง แปด เก้า สิบ ทีนี้เราก็คราฟอันนี้ได้แล้ว เฮ้ย ขาดหิน เดี๋ยวเราเอาอะไรดี เรามีเตียง เดี๋ยวเราเอาเสื้อก่อน เผื่อมันมีหนาวอะไรเงี้ย เฮ้ย เก็บท็อตไว้ก่อน เอาท็อตก่อนดีกว่า ผมว่าถ้ามืดนี่ชิบหายแน่นอน โอเค เก็บหินตามพื้น ใครที่มีเกมนี้ก็แอดผมมาได้นะ เราจะมาเล่นด้วยกันนะฮะ ผมไม่เล่น พี พี นะ เพราะว่าผมเบื่อแล้ว ไอ้พวกเกม Survivor ที่บวกกันเองเนี่ย น่าเบื่อ เราผจญภัยด้วยกันดีกว่า ตามนั้นนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ก้อนหินมา ยี่สิบห้า ก้อน พอดีหรือยังวะ เราจะทำอะไรเมื่อกี้ อ๋อ ดาบ จัดมาไอ้น้อง อย่าให้เสีย ที่บิวเลเวลสาม หิวตายแน่เลยว่ะ กินอะไรได้บ้างอะ ไข่ consumable locate ingredient ไอ้นี่ต้องเป็นไอ้แท่นบูชาอะไรสักอย่างแน่นอน ตอนนี้เราโฟกัส อ๋อ นี่ไง Campfire Experience Survival List ตอนนี้ยังทำ Campfire ไม่ได้เหรอเนี่ย ต้อง Experience Survival List ก่อนเหรอ แล้วมันจะขึ้นยังไง Experience Survival List ของเราเนี่ย เรารีบทำก่อนเดี๋ยว อาหารเราเริ่มหมดแล้ว จะงามไส้แล้วฮะ หินนี่มันสามารถเก็บตามพื้นได้นะ เยอะมาก แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเราไปขุดเอาน่าจะเร็วกว่า น่าจะเยอะกว่า เดี๋ยวเราลองดีกว่า ตรงไหนมันขุดได้มั่ง นี้ปะวะ อ่า ได้ นี่ไง ได้เยอะกว่า ของก็มีวันพัง โอเค ขุดได้หมดแล้วมั้งเนี่ยหินเนี่ย ห้าสิบเอ็ดแล้ว เดี๋ยวเราเอาดาบไปช่องแรก เอ้ย ช่องสามแล้วกันนะ โล่ รองเท้า เอามาเผื่อดีกว่า เผื่อแบบร้อนอะไรเงี้ย ร้อนตีนเวลาแบบเดินบนทะเลทราย เสื้อมาด้วยไหม เสื้อไม่พอ ขาดอีกหนึ่ง จัดไปตามล่าหาไฟเบอร์ โห ชอบท่าเวลามันควงขึ้นมามาก ฟกฟก โอ้โห โคตรสเต็ปเลย เนี่ยเจอไฟเบอร์แล้ว เราต้องหาที่สร้างบ้านก่อนดีกว่า สร้างบ้านนี่แถมตัดไม้ตรงเนี้ย ตัดเผื่อแล้วกันนะ อ๋อ อ๋อ ถอยทำไมล่ะ ล้มฮะ เรียบร้อย เมื่อกี้มันขึ้นด้านซ้ายนะครับ ว่า shelter แสดงว่ามันต้องสร้างบ้านแบบกากๆได้แน่เลย เด่นคืออยู่ไหน How to learn recipe เรายังไม่มีอะไรไปปลดนะ ตอนนี้ โอเคเรามาคราฟเสื้อกันก่อน รองเท้าใส่ไปยังเอ่ย ใส่ไปแล้ว คราฟเสื้อ คราฟกางเกงด้วยไหม คราฟกางเกงด้วยไหม จะพอไหมเนี่ย มันจะไม่พอ เก็บมา มีความรู้สึกว่ามันใกล้มืดแล้วฮะ มาครับกางเกง เราจะไม่ตายแล้วครับตอนนี้ เราเริ่มตั้งหลักได้แล้ว หลังจากที่เราตายไปช่วงแรกๆ ประเด็นคือตอนนี้เรากำลังจะหิวตายครับ แล้วเราจะวางเตียงแล้วก็เกิดดีไหมเนี่ย ไปนอนบนเขาดีกว่า ขึ้นได้ปะวะ แม่งยาจกชิบหายเลยกู ถ้าเจอคนมานี่ชิบหายเลยเนี่ยแบบฆ่าเราอะไรอย่างงี้ กดไมค์ด้วยวะ โอ้ยกดเยสดูหน้าเราได้ด้วยว่ะ กดไมค์กดปุ่มอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ช่างมัน โอเคเราขึ้นเขาได้ ผมจะทำการขึ้นเขาไป มุมนี้น่าจะปลอดภัยนะ Overlapping with another object or terrain อ๋อ มันวางบนเขาไม่ได้ครับผม ชิบหายแล้วกู ที่ไหนแม่งปลอดภัยบ้างวะเนี่ย กูนอนในพุ่มแล้วกันนะ ไม่พอเนียนอยู่ จัดไป เอาเฮ้ย วางไงอะ โอ E for more option อ๋อ วางไปแล้ว โอเค เราวางไปแล้ว เดี๋ยวไปต่อกัน part หน้า